น้ำตาของอ้ายตั้งท่าสิไหล เมื่อเจ้าโทรถามข่าวใจเป็นจั่งใดแน่ ถึงเลือกคนใหม่ควงก็ยังเป็นห่วงคนแพ้ อยากเห็น บาดแผลใจอ้ายหายดี ขอบคุณที่เจ้ายังคิดฮอดกัน แฟนเก่าจังอ้ายตื้นตันหัวใจอีหลี อ้ายบ่ดีขึ้นเลย ลืมเจ้าบ่ได้สักทีแต่ละวัน ต้องมีสิ่งคอยสะกิดใจ ออกไปไส ผู้ใดก็ถามคนเคยมานำดีๆไปไส อากอยู่เฮือนฟังเพลงปลอบใจ ก็ได้ยินเพลงเจ้าชอบฟังกินข้าวแลงหรือยามสินอนก็คือฮอดตอนเจ้าอยู่ข้างๆนั่งอยู่ดีๆบ่ได้คิดหยัง ก็ยังคิดเรื่องเจ้าจนได้ คันเป็นแบบนี้ต่อไป บ่ตายอ้ายคงบ่เซาเจ็บ เว้าให้ฟัง ว่าอ้ายเป็นอยู่จั่งใด บ่ได้ขอความเห็นใจให้เจ้ากังวล ถ้าหากคนอื่นเป็นคงเห็นความสุขอีกคน แต่วันนี้เจ้ายังเวียนวนอยู่ในใจอ้าย ออกไปไส ผู้ใด ก็ถามคนเคยมานำดีๆไปใส่ อักอยู่เฮือนฟังเพลงปลอบใจ ก็ได้ยินเพลงเจ้าชอบฟังกินข้าวแลงหรือยามสินอนก็คือฮอดตอนเจ้าอยู่ข้างๆนั่งอยู่ดีๆบ่ได้คิดถึง ก็ยังคิดเรื่องเจ้าจนได้ คันเป็นแบบนี้ต่อไป บ่ตายอ้ายคงบ่เศร้าเจ็บ บ่ตายอ้ายคงบ่เศร้าคิดฮอด สำหรับมือใหม่นะครับก่อนเน้นจังหวะการตีคอร์ดแค่หลักๆ2จังหวะเหมือนเดิมนะครับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นในวงเล็บนะครับผมเป็นตัวในวงเล็บเราจะดีดลงแบบเร็วนะฮะลงขึ้นแล้วก็เตรียมเปลี่ยนคอร์ดแต่ว่าถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดในเพลงนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้เลยนะฮะลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับ และก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องครับใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นเป็นตัวในวงเล็บเช่นเดิมนะครับ ถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันในเพลงนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้เลยนะครับผม ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม ใช้แค่2จังหวะอีกจังหวะหนึ่งจะเป็นการดีดลงนะครับผมดีดลงใช้ตัวหนังสือสีม่วงนะครับผมมันจะเป็นการดีดลง1ครั้งนะครับ A minor นะครับผม G F ออกไปใส่ แต่ละวันต้องมีสิ่งคอยสะกิดใจ ออกไปใส่ ผู้ใดก็ถามก็ตีคอร์ดปกตินะครับผมจะประมาณนี้นะครับสำหรับผมครับวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ